ปิดแล้วเปิดใหม่คราวนี้มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับอันนี้พ่อค้าไม่ได้ปิดเปิดนะมือพ่อค้าอยู่นี่นะครับทั้งสองมือนะครับนี่สีวงแหวนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมันเองแบบนี้นะครับผมปิดและเปิดใหม่อีกครั้งนะครับคราวนี้จะเปลี่ยนแบบ วูบวาบวูบวาบเลยนะครับจะเปลี่ยนแบบเร็วนะครับผม สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรีวิวสินค้านะครับผมข้างหน้าพ่อค้าตรงนี้นะครับคือโคมไฟหน้านะครับผมจานฉายของเวฟ 110i นะครับคันนี้เป็น ตัวนี้เนี่ยเป็นจานฉายเทียมนะครับผมลูกค้าสั่งจานฉายเทียมนะครับสำเร็จยกโคมนะครับใส่เป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับ12 วัตต์ RGB นะครับวงแหวนเปลี่ยนสีได้นะครับผมตัวนี้แต่ราคาโปรเจคเตอร์จะเป็นราคาตัวถูกนะครับอยู่ที่690 บาทนะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับไม่ใช่ตัวแพงตัวที่เป็น 2,400 เปลี่ยนสีผ่านแอปพลิเคชันมือถือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธอันนั้นจะเป็นตัวแพงนะครับอันนี้เป็นตัวถูกนะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น LED 12 วัตต์เท่านั้นนะครับผม ลูกค้าเลือกใส่แบบนั้นนะครับอันนี้คือหน้าตาของจานฉายเดิมๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าตอนเปลี่ยนโปรเจคเตอร์แล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูแสงของไฟหน้าเดิมกันนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับผมว่าแสงไฟหน้าเดิมเนี่ย มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ลูกค้าใส่หลอดเดิมติดรถเข้าไปนะครับผม ปึ๊บนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือขั้วหลอดนะครับ โอเคล็อกประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพ่อค้าต่อสายก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไฟหน้าเดิมนะครับของเวฟ 110i เราจะลองมาดูกันนะครับว่ามันให้แสงแบบไหนนะครับผมอันนี้คือหลอดเดิมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเปลี่ยนโปรเจคเตอร์พ่อค้าก็จะวัดให้ดูอีกทีนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามีหน้าจอมือถือ1เครื่องนะครับจับไปที่จอลักมิเตอร์ตรงนี้นะครับหน้าจอตัวนั้นนะครับพ่อค้าจะขึ้นไว้ที่มุมจอซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมจะให้ดูกันว่ามันวัดค่าลักได้ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์วัดแสงจะอยู่ตรงนี้นะครับผมใกล้กับเส้นวัดระยะการแยงตานะครับผมลองดูกันนะครับว่า หลอดเดิมนะครับมันให้แสงประมาณไหน พ่อค้าปรับก่อนนะครับผมประมาณนี้เอา ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแสงของไฟต่ำนะครับหลอดเดิมนะครับที่ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับเวฟ 110i นะครับจะอยู่ที่53 ลักนะครับหรือว่า530 ลูเมนนะครับประมาณนี้สำหรับไฟสูงนะครับผมส่วนสำหรับไฟต่ำนะครับผม ส่วนไฟสูงนะครับนี่นะครับไฟสูงจะอยู่ที่105 ลักหรือ 1,050 ลูเมนประมาณนี้ใช่หรือเปล่าพ่อค้ามองไปไกลๆนะครับผ่านตัวหน้าจอตรงนี้พ่อค้าไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวพ่อค้าขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ดูตรงนี้นะครับผมว่าไฟสูงไฟต่ำนะครับตัวนี้มันให้ ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับลองดูสังเกตดูนะครับไฟต่ำนะครับแสงจะอยู่ประมาณนี้พอไฟสูงนะครับสังเกตดูนะครับนี่สังเกตดูท้องแสงด้านล่างนะครับมันจะหายนะครับผม คือมันยกไปเป็นไฟสูงนะครับ มันจะทำหน้าที่อยู่ประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นพอเราเปิดไฟสูงเนี่ยใกล้ๆเราจะมองไม่เห็นเราจะเห็นไกลๆนะครับแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟต่ำนะครับผมจะเห็นใกล้ๆนะครับไกลๆจะไม่เห็นประมาณนี้นะครับและแสงก็ไม่ได้คมอะไรนะครับผมก็มีการแยงตาบ้างเล็กน้อยนะครับเพียงแต่ว่าค่าความสว่างมันน้อยนะครับอัตราการแยงตามันก็เลยค่อนข้างน้อย โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับหลังจากติดตั้งโปรเจคเตอร์เสร็จอีกทีหนึ่งว่าหน้าตามันเปลี่ยนไปประมาณไหนและแสงมันเปลี่ยนไปประมาณไหนครับผม โอเคครับผมพ่อค้าก็ปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม LED 12 วัตต์ RGB เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าโคมเวฟ 110i นะครับเมื่อสักครู่นี้ นะครับก็ดูครับผมหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะครับผมลองมาดูเรื่องวงแหวนกันก่อนนะครับวงแหวนตัวนี้นะครับเป็น LED แบบครอบนะครับเป็น RGB นะครับ RGB คืออะไร RGB คือ Red Green Blue นะครับคือวงแหวนเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับจะไม่ได้เปลี่ยนผ่านบลูทูธนะครับจะเปลี่ยนได้เฉพาะวงหลังนะครับด้วยการเปิดปิดสวิตช์นะครับอย่างนี้สังเกตดูนะครับ Devil Eye จะมีไปในตัวนะครับเป็น Devil Eye สีแดงตลอดเวลานะครับผมแล้วก็วงแหวนชั้นในเนี่ยเป็นสีฟ้าตลอดเวลาเช่นกันนะครับมันจะไปเปลี่ยนได้เฉพาะวงหลังนะครับผมลองดูนะวงหลังตอนนี้เป็นสีแดงนะครับก็เท่ากับว่าจะเป็นแดงฟ้าแดงนะครับปิดนะครับและเปิดมาใหม่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแดงฟ้าฟ้านะครับ ปิดและเปิดมาใหม่ครับผม แดงฟ้าเขียวโอเคพ่อค้าลดแสงให้ดูดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผมแดงฟ้าเขียวนะครับ ปิดและเปิดใหม่นะครับแดงฟ้าม่วงครับผมปิดและเปิดใหม่แดงฟ้าเหลืองนะครับปิดและเปิดใหม่คราวนี้มันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับอันนี้พ่อค้าไม่ได้ปิดเปิดนะมือพ่อค้าอยู่นี่นะครับทั้งสองมือนะครับนี่สีวงแหวนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมันเองแบบนี้นะครับผมปิดและเปิดใหม่อีกครั้งนะครับคราวนี้จะเปลี่ยนแบบ วูบวาบวูบวาบเลยนะครับจะเปลี่ยนแบบเร็วนะครับผมปิดและเปิดใหม่อีกหนึ่งครั้งคราวนี้จะเปลี่ยนแบบกระพริบแบบไฟเทคเลยนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยและปิดและเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะเปลี่ยนแบบ RGB นะครับคือเป็นการไล่เฉดสีไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับ สีจะเปลี่ยนไล่เฉดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับและถ้าเราปิดแล้วเปิดอีกครั้งก็จะกลับมาเป็นแดงฟ้าแดงนะครับเป็นตัวเริ่มต้น จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับผม ไฟหน้านะครับเดี๋ยวมาให้ดู จ้าเลยทีนี้แสง ปึ๊บ โฟกัสหน่อย นะครับ นี่นะครับเจ้าตัวมือถือเครื่องนั้นนะครับที่พ่อค้าถ่ายอยู่ที่หน้าจอลักมิเตอร์นะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวพ่อค้าขึ้นไปที่มุมจอซ้ายล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์วัดแสงนะครับผมอยู่ที่เดิมนะครับ ลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวพ่อค้าปิดวงแหวนก่อนนะครับแล้วก็หมุนตัวโปรเจคเตอร์กลับไปฝั่งนี้นะครับ โอเคลองมาดูกันนะครับผม ไฟต่ำครับ นี่ไฟต่ำก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไฟต่ำนะครับผมไฟต่ำก็ จะแบ่งนะครับเป็นครึ่งล่างนะครับ ตัวนี้จะใช้ชิปแยกกันนะครับสำหรับไฟสูงและไฟต่ำนะครับผมเปิดไฟสูงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะเป็นชิปอีกตัวหนึ่งนะครับแยกไปเปิดด้านบนเลยนะครับต่ำสูงต่ำสูงคือจะไม่ไปรบกวนที่ชิปด้านล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าท้องแสงจะหายอยู่เหมือนเดิมนะครับไฟสูงคือใช้อีกดวงหนึ่งเปิดเป็นไฟสูงเลยนะครับผม ทีนี้ถ้าเรากดเป็นไฟพาร์ทนะครับผมถ้ารถที่มีไฟพาร์ทนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับมันจะติดทั้งสูงทั้งต่ำนะครับไฟพาร์ทถ้าเรากดไฟสูงนะครับมันก็จะติดเลยทั้งสูงทั้งต่ำเช่นกันแต่ถ้าเรากดไฟต่ำมันก็จะติดเฉพาะไฟต่ำ แบบนี้ครับผม โอเคส่วนค่าลักนะครับเราลองมาดูกันว่าค่าลักตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ตัวนี้ระยะไม่ค่อยได้นะครับผม เดี๋ยวพ่อค้าขอปรับนิดนึง ประมาณนี้นะครับค่าลักนะครับไฟต่ำอยู่ที่150 ลักนะครับหรือ 1,500 ลูเมนนะครับ ไฟสูงนะครับผมไฟสูงจะลดลงนะครับผมไฟสูงจะลดลงเพราะว่า ตัวชิป LED นะถูกดึงไฟไปที่ด้านบนด้วยนะครับแต่ว่าแสงไม่หายนะครับผมแต่ว่า กำลังค่าลักจะลดลงนะครับแต่ว่าขึ้นไปสว่างที่ด้านบนด้วยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับผมไฟต่ำนะครับ150 ลักหรือ 1,500 ลูเมนนะครับตอนหลอดเดิมเท่าไหร่ไม่รู้พ่อค้าจำไม่ได้แล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับถือว่า ใช้งานได้นะครับผมพอใช้งานได้มีไฟสูงต่ำนะครับแสงก็ไม่ได้ออกแบบเหมือนไฟฉายอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็คือสามารถที่จะนำไปใช้งานจริงได้มีไฟสูงต่ำด้วยนะครับผมใช้วิ่งบนถนนได้อัตราการแยงตาก็มีบ้างนะครับมีบ้างเพราะเป็น LED นะครับผมประมาณนี้ โอเคครับผมถ้าสนใจสินค้านะครับร้านพ่อค้าอยู่ชลบุรีอำเภอศรีราชาอยู่บริเวณหลังสวนเสือศรีราชานะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะครับอยากจะแวะมาติดตั้งที่ร้านแวะมารับสินค้าที่ร้านแวะมาเลือกชมสินค้าที่ร้านนะครับหรือจะแวะมา ขอทดสอบแสงจริงที่ร้านได้เลยนะครับทางร้านยินดีเลยนะครับผม จะแวะมาพูดคุยปรึกษาก็ได้เช่นกันนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกเดินทางมาทางร้านนะครับมีบริการจัดส่งนะครับมีบริการ ติดตั้งนะครับส่งโคมไฟหน้าเดิมมาติดตั้งนะครับหรือสั่งสำเร็จยกโคมแบบคันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้อยากจะมานะครับอยากจะทักมาขอ location พ่อค้าย้ำนิดหนึ่งอย่าทักเป็นแชทเพจนะครับผมแชทเพจไม่สามารถส่ง location ได้ให้ทักเป็น ไลน์หรือ Facebook ส่วนตัวเท่านั้นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางร้านทำออกมาเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ